ครับคลิปนี้ผมจะมาบอกเอ่อแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ เกษตรกรเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวทุกคนนะครับ ก็จะแจ้งข่าวดีนะครับ คือประเทศเวียดนามนะครับ เขาจะสั่งซื้อวัวไทยนะครับ ประมาณ สองพัน ตัวต่อเดือนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ คือเวียดนามจะสั่งซื้อวัวไทยนะครับ สองพัน ตัวต่อเดือนนะครับ นะครับ สองพัน ตัวต่อเดือนนะครับ โดยที่ เขาเอ่อเวียดนามนะครับจะสั่งซื้อที่ จังหวัด เพชรบุรีก่อนเลยนะครับ นะครับ ที่สั่งซื้อที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพราะว่าที่เพชรบุรีจะมี โครงการนำร่องนะครับ คือโครงการฟาร์มเนื้อนะครับ โบเบลนะครับ ซึ่ง ทางเวียดนามสนใจ สั่งซื้อโคนเนื้อนะครับ ที่จังหวัด เพชรบุรีนะครับ สองพัน ตัว ต่อเดือนนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ หรือเดือนหน้านะครับ นะครับ ซึ่งเป็นผลสำเร็จนะครับของ การ ประสานงานระหว่าง ไทยกับเวียดนามนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากเลยครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวทุกคนนะครับ นะครับ ซึ่งเวียดนามนั้นก็ จะสั่งซื้อวัวไทยครับประมาณสอง สองพันตัวนะครับ ที่ผมชอบย้ำบ่อยๆนะครับ ซึ่งทางไทยจะส่ง ทางเรือนะครับ ให้ เวียดนามนะครับ โดยที่จะผ่าน จากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ไปเวียดนามนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากเลยนะครับ นี่ นะครับ ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ จะเป็น โครงการนะครับ คือโคเนื้อโบเบลนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ ครั้งแรกเอ แห่งแรกนะครับและแห่งเดียวของ ประเทศไทยนะครับ ที่มีโครงการ โคเนื้อนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งทางเวียดนามนั้นก็เข้ามาดูเลยครับว่า ทางเพชรบุรีนะครับ ไม่มีการใช้สาร เลือดแดงนะครับ นะครับ ไม่มีสารไม่มีการเอ่อ ซึ่งผ่าน มาตรฐานนะครับ โดยโดยโดยเฉพาะสาร สารเลือดแดงครับไม่มีนะครับ แล้วก็สารที่เคมีตกตกค้างนะครับ ในเนื้อเนื้อแดงครับไม่มีนะครับ นี่ นะครับ ซึ่งซึ่ง ทางเวียดนามนั้นก็สนใจ วัวของเพชรบุรีมากเลยนะครับ นะครับ ก็ สั่งซื้อก็ประมาณ สองพัน ตัวต่อเดือนนะครับ นี่ก็ทำให้ ชาวเกษตรกร คนเลี้ยงวัวแถวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อืม มีเอ่อมีมีมีรายได้ มากขึ้นนะครับ เนี่ยทางรัฐบาลก็ จะส่งเสริม นะครับส่งเสริมให้มีโครงการเหมือนกับเพชรเพชรบุรีนะครับทุก ทุกจังหวัดนะครับ เพื่อกระจายรายได้นะครับแล้วก็ ให้เกษตรกร ขายวัวได้มีราคามากขึ้นนะครับ นะครับ ซึ่งเพชรบุรีจะเป็น โมเดลนะครับในโครงการนี้นะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นข่าวดีมากนะครับ